โรงงานของเราจะส่งชุดเข้าประกวดนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณพาทูก็ออกแบบชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการหานางแบบ ซึ่งจะต้องเป็นพนักงานของโรงงานของเราค่ะ แล้วก็งานนี้เนี่ยนะคะ คุณแพท คุณดา แล้วก็คุณพทูจะเป็นผู้คัดเลือกค่ะว่าใครเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นนางแบบค่ะ
อุ๊ยทำไมเราไม่จ้างดาราดังๆมาเดินแบบล่ะคะ
เราไม่มีเงินจะไปจ้างดาราค่าตัวแพงๆแบบนั้นหรอกค่ะ
ชมเดินไม่เป็นนะคะชมขอไม่คัดตัวได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ คนที่คุณแพทเลือกมาแล้วเนี่ยจะต้องมาร่วมคัดตัวทุกคน ถ้าใครไม่ยอมนะคะ คุณแพทจะหักเงินเดือน แล้วก็จะทำป้ายประณามว่าไม่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมของโรงงาน อ้าวคุณวัน คุณวันหายไปไหนมาคะ คุณวันก็ต้องมาคัดเลือกตัวเป็นนางแบบด้วยนะคะ
ดาให้คุณวันดูเรื่องคนมาสมัครใหม่นะคะ เป็นยังไงคะ ใช้ได้ไหมคะ
กัญญาเย็บผ้าระดับช่างฝีมือเลยนะคะ เหมาะที่จะเป็นพนักงานใหม่ในโรงงานเรา
งั้นพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ คุณกัญญา อันนี้คุณแพทค่ะ ชื่อคุณแพทเป็นลูกสาวเจ้าของโรงงานค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คัดตัวกันต่อนะคะแต่ละคนคะ ค่ะสวยค่ะ อยู่เฉยๆพอแค่นี้ค่ะ
รูปอะไรอะคะ
ค่ะ
แบบชุดที่เราจะตัดส่งเข้าประกวดค่ะ
เดินให้มันมั่นใจสิคะครั้งเดียวรวดเร็วไปค่ะช้าไปแบบนี้
สวยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณพทูคะ เชิญทางนี้นะคะ เอาละค่ะ เราได้ตัวนางแบบที่จะใส่ชุดเดินแบบวันงานประกวดแล้ว และคนที่จะได้เป็นนางแบบของโรงงานคือ พรพนา
นางแบบพวกนี้เป็นนางแบบมืออาชีพที่เคยผ่านงานเดินแบบใหญ่ๆมาแล้ว แล้วก็ถ่ายแฟชั่นลงหนังสือมาแล้ว บางคนคุณคงจะพอคุ้นหน้าอยู่บ้างใช่ไหมฮะ
ก็คุ้นอยู่ แต่งานนี้ผมต้องการคำว่าชนะคำเดียว เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องออกมา perfect ที่สุด หน้าตาดีต้องเดินสวยด้วย คุณไปจัดการตามนี้ก็แล้วกัน
รับรองฮะ คุณอำพลฮะ
มีอะไร
คือผมจะขอเบิกงวดแรกเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายดำเนินการต่างๆได้บ้างไหมฮะ
ได้ เดี๋ยวเซ็นเช็คให้
ขอเป็นเงินสดได้ไหมฮะ
ได้ แต่รอหน่อยนะ ผมต้องให้เลขาไปเบิก ผมไม่ได้พกเงินสด
ทุ่มไม่อั้นแค่นี้ก็เหนียวซะแล้ว
บอกบัญชีให้ทำเรื่องเบิกให้ผมสัก50,000แล้วกัน โอเค
ดีไซเนอร์เอานางแบบมาให้ดู หรือว่าจะมีดาราดังๆมาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย แต่คุณน้ำพลสั่งห้ามไม่ให้เราออกไปเดินเพ่นพ่านนี่ แต่ออกไปดูแป๊บเดียว คงยังไม่ทันมีใครเห็นหรอกนะ
โห
เธอเดินเหมือนนางแบบเลย เธอเคยเป็นนางแบบด้วยเหรอ เออ ไม่เคย ไม่เคยเลย ที่ฉันเดินเป็นเพราะว่าคุณแพทสอน คุณแพท ฮะ ใช่ไหมคะคุณแพท
ใช่ค่ะ คุณแพทนี่แหละค่ะเป็นคนสอนคุณปทูด้วยมือคุณแพทเองเลยค่ะไม่ดูนะคะ โอ้ย คุณดาทำไมคุณดาต้องดึงอ้อยทุกทีเลยอะคะ
ถ้าเธอเดินความลับก็จะไม่เป็นความลับต่อไป
คุณดาคะอ้อยเคยประกวดนางนพมาศนะคะ
นั่นแหละยิ่งแล้วใหญ่เลย ลองเดินดูนะพร เดินตามฉันมา เดินมาสิ
โอ้โห พี่ดาว พี่ดาวอะไรเนี่ย
ลองดูใหม่นะพร มั่นใจในตัวเองหน่อย อ่ะลองเดินค่อยๆเดินนะ อาจจะยังไม่ชินกับรองเท้าอ่ะลองดูไปขวา
ด้านหน้า
ขวาขวา
มันโยกเยกด้วย
มันไม่โยกหรอกพรขวาก่อนสิขวาขวาก่อนขวาก่อนขวาอ่ะโอเคไป ซ้าย ขวา ซ้าย ลองดูนะ ขวาขวาเดินเหมือนเธอเดินปกติอ่ะแต่มั่นใจในตัวเองหน่อยนะ ตัวตรงพรตัวตรงอ่ะ โพส โพส อ่ะข้างที่เธอถนัดก็ได้เอาใหม่ เอา
คุณแพทจะส่งผลงานเข้าประกวด โดยให้คุณประทูเป็นคนออกแบบงานให้เหรอวะ
เนี่ย พรบอกว่าฉันว่าทุกคนที่โรงงานเนี่ยก็สงสัยนะ ว่าคุณแพทที่เรียนจบด้านแฟชั่นดีไซน์จากฝรั่งเศสมาทำไมถึงไม่เป็นคนออกแบบเองแต่ให้คุณประทูเป็นคนทำ แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามอะ
คนเรียนศิลปะ มักจะมีความคิดแปลกๆ คุณแพทอาจจะเห็นพรสวรรค์อะไรบางอย่างในตัวคุณประทูที่พวกเรามองไม่เห็นก็ได้นะเว้ย ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ให้คุณประทูรับหน้าที่สำคัญอะไรแบบนี้หรอก
แต่การออกแบบเสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ขนาดคนที่เรียนจบด้านนี้มาโดยตรงเนี่ยยังคิดไม่ค่อยจะออกเลย แล้ว คนที่เป็นสาวโรงงานอย่างคุณประทู จะคิดออกได้ไงวะ
เฮ้ย ไอ้ที่แกห่วงเนี่ย แกกลัวว่าคุณประทูจะทำไม่ได้ แล้วโดนคุณแพทดุใช่ไหม ฮะ
ฉันก็ เป็นห่วงคุณประทูไม่ต่างจากที่แกห่วงพรเลยเว้ย
เฮ้ย ต่างเว้ย เพราะฉันรักคุณพรแล้วฉันแสดงออก ไม่เก็บมาให้อึดอัดใจอย่างแก เฮ้ย บอกเขาให้รู้เนี่ย ยังไงก็มีโอกาสมากกว่าเก็บเป็นความลับของสวรรค์นะเว้ย แกบอกคุณประทูเขาไปเถอะว่าคิดยังไงกับเขา
ผมส่งแค่นี้ก็แล้วกัน รีบออกแบบแล้วก็ตัดมาเลยนะ คุณศรี ออกมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวคนงานจากโรงงานนู้นก็มาเห็นเขาหรอกนี่กำลังจะพักกันแล้วด้วยนะ
คือ สีก็นึกว่ามีดาราดังๆมาให้คุณลำพูนดูตัวสิคะก็เลยอยากเห็นนะคะ
บ้าดาราแบบนี้เดี๋ยวก็เป็นเรื่องหรอก เข้าไปเลยนะเข้าไปเดี๋ยวนี้เลย
คุณศรี ฉันเห็นคุณสีที่โรงงานนู้น
คุณศรี
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไร
แบบโดนขโมย
ผมรักคุณ
แค่ผู้ชายคนหนึ่งไม่เลิศเลอกว่าใคร แต่ฉันมีความจริงใจ ให้เธอเต็มร้อย และมีความหวังดี ให้เธอไม่น้อย